สวัสดีครับ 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 EP นี้ก็ EP 14 นะครับ 14 15 นะ นี่ครับ นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ นี่ครับ มวลสารชัดเจน เอา 3,500 ครับ ดูชอบค่อยปิดนะ ผมดูดีเลยนะ มวลสารครบทุกอย่างนะครับ แต่เราไม่ใช่เซียนใหญ่เนาะ เราแค่คนขายนะครับ ซื้อมาขายไปนะ นะครับ ถ้าสนใจจริงโทรมานะเนี่ย เม็ดขาว เม็ดแดง เม็ดดำมีหมดเลย สนใจโทรนะครับ 0984430553 นะครับ นี่ครับผม พระสวยเหมือนเดิมนะ คมนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่นะครับ EP หน้าครับ สวัสดีครับ